สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดไฟความคิด พื้นที่เล็กๆ ที่อยากให้คุณวางทุกอย่างลงสักครู่ วางความเหนื่อย วางคำคาดหวัง วางเสียงของคนรอบตัว แล้วลองกลับมาอยู่กับเสียงข้างในของตัวเองอย่างอ่อนโยน วันนี้ถ้าคุณกดเข้ามาฟังตอนนี้ อาจไม่ใช่เพราะคุณอยากได้คำตอบที่ยิ่งใหญ่ แต่อาจเป็นเพราะหัวใจคุณกำลังต้องการใครสักคนที่เข้าใจ และถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเลยแม้แต่นิดเดียว อยากให้รู้ว่าคุณมาถูกที่แล้วค่ะ มีวันที่เรายืนอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างประหลาด มีวันที่เราพยายามอธิบายความรู้สึกของตัวเองแล้ว แต่ไม่มีใครฟังจนจบ มีวันที่เราเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะไม่รู้จะเริ่มตรงไหน และมีวันที่เรายิ้ม ทั้งที่ข้างในมันไม่ไหวเลย วันที่โลกทั้งใบดูเหมือนไม่ได้โหดร้ายอะไรเป็นพิเศษ แต่หัวใจเรากลับหนักจนแทบยกไม่ขึ้น ความรู้สึกแบบนี้มันเจ็บลึกนะคะ เจ็บแบบที่ไม่ต้องมีบาดแผลให้ใครเห็น เจ็บแบบที่คนอื่นอาจบอกว่า คิดมากไปหรือเปล่า แต่สำหรับคนที่กำลังเผชิญอยู่จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลย การที่ไม่มีใครเข้าใจ ไม่ได้แปลว่าคุณอธิบายไม่เก่ง ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ และไม่ได้แปลว่าคุณเรียกร้องความสนใจมากเกินไป มันแค่หมายความว่า ความรู้สึกของคุณลึก และไม่ใช่ทุกคนจะดำลงไปถึงตรงนั้นได้ หลายคนเติบโตมากับการเรียนรู้ว่า ต้องเข้มแข็ง ต้องเก็บอาการ ต้องไม่เป็นภาระของใคร ต้องไม่บ่นมาก ต้องไม่อ่อนแอให้ใครเห็น และสุดท้าย เราเก่งมากในการดูแลคนอื่น แต่กลับไม่รู้จะดูแลใจตัวเองยังไง ในวันที่ใจมันต้องการใครสักคนจริงๆ บางครั้งเราก็ไม่ได้ต้องการคำแนะนำ ไม่ได้ต้องการทางออก ไม่ได้ต้องการคนมาบอกว่าเราควรทำยังไง เราต้องการแค่ใครสักคนที่นั่งอยู่ข้างๆ แล้วบอกว่า เราฟังอยู่นะ ความรู้สึกนี้มันหนักจริงๆ คุณไม่ผิดที่รู้สึกแบบนี้ แต่เมื่อไม่มีใครพูดคำเหล่านั้นให้เรา หัวใจเราจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเราคิดมากไปหรือเปล่า ว่าเราควรหยุดรู้สึกได้แล้วหรือยัง ว่าเราควรเก่งกว่านี้ เข้มแข็งกว่านี้ อดทนกว่านี้ไหม และนั่นแหละค่ะ คือจุดที่ใจเราเริ่มบาดเจ็บซ้ำจากตัวเอง วันนี้ฉันอยากชวนคุณหยุดการโทษตัวเองก่อน หยุดตั้งคำถามว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจ แล้วลองถามใหม่ว่า ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เราจะดูแลใจตัวเองยังไงดี เพราะความจริงข้อหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ยินกันคือ ไม่ใช่ทุกช่วงเวลาของชีวิต ที่เราจะมีคนเข้าใจเราได้ทันที และนั่นไม่ได้ทำให้คุณโดดเดี่ยวตลอดไป แต่มันกำลังสอนทักษะที่สำคัญมากอย่างหนึ่งให้คุณ นั่นคือ การอยู่ข้างตัวเองให้เป็น การดูแลใจตัวเองไม่ได้แปลว่าคุณต้องเข้มแข็งขึ้นทันที ไม่ได้แปลว่าคุณต้องคิดบวก และไม่ได้แปลว่าคุณต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น การดูแลใจตัวเอง คือการยอมรับว่า ตอนนี้ฉันกำลังไม่ไหว และฉันจะไม่ทิ้งตัวเอง แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็เป็นการดูแลใจในระดับที่ลึกมากแล้ว ลองสังเกตตัวเองนะคะ เวลาที่ไม่มีใครเข้าใจ คุณมักทำอะไรกับตัวเอง บางคนจะเงียบ บางคนจะโกรธ บางคนจะร้องไห้คนเดียว บางคนจะพยายามยุ่งให้ลืม บางคนจะดึงตัวเองออกจากทุกคน ไม่มีแบบไหนผิดเลย ทั้งหมดนั้นคือกลไกการป้องกันหัวใจของคุณ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ หลังจากนั้น คุณพูดอะไรกับตัวเอง คุณปลอบตัวเอง หรือคุณตำหนิตัวเอง คุณโอบกอดความรู้สึกนั้น หรือคุณผลักมันออกไปพร้อมคำว่า อย่าคิดมาก หลายครั้ง ความเจ็บปวดไม่ได้หนักเพราะสถานการณ์ แต่มันหนักเพราะเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับมันลำพัง โดยไม่มีแม้แต่คำปลอบจากตัวเอง วันนี้ถ้าไม่มีใครเข้าใจคุณ ฉันอยากให้คุณเริ่มจากการฟังตัวเองก่อน ฟังแบบไม่ตัดสิน ฟังแบบไม่รีบแก้ ฟังเหมือนคุณกำลังนั่งฟังคนที่คุณรักที่สุดในชีวิตเล่าเรื่อง คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งในตอนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องคิดให้ได้ว่าพรุ่งนี้จะทำยังไง คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตรงหน้า และยอมรับว่ามันมีอยู่จริง ความรู้สึกไม่ต้องการการแก้ไขเสมอไป มันต้องการพื้นที่ และวันนี้ขอให้พื้นที่นั้นเป็นหัวใจของคุณเอง บางทีการดูแลใจตัวเองในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ อาจเริ่มจากการบอกตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ ที่วันนี้จะอ่อนแอ ไม่เป็นไรนะ ที่ยังไม่พร้อม ไม่เป็นไรนะ ที่ยังหาคำตอบไม่ได้คำพูดเหล่านี้อาจไม่เปลี่ยนสถานการณ์ แต่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณยืนอยู่ในสถานการณ์นั้น จากการยืนอย่างโดดเดี่ยว เป็นการยืนโดยมีตัวเองอยู่ข้างๆ และอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ความเข้าใจจากคนอื่นเป็นของขวัญ แต่ความเข้าใจจากตัวเองคือรากฐานของการเยียวยา ในวันที่โลกเงียบ เสียงของตัวเองจะดังขึ้น และถ้าคุณฝึกฟังเสียงนั้นอย่างอ่อนโยน วันหนึ่ง มันจะกลายเป็นเสียงที่มั่นคง เสียงที่คอยพาคุณผ่านวันที่ยาก แม้ไม่มีใครเดินข้างๆ ก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องรีบดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องรีบหาย ไม่จำเป็นต้องรีบเก่ง คุณแค่ต้องไม่ทอดทิ้งตัวเอง ในวันที่ใจต้องการคุณที่สุด และตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการดูแลใจจริงๆ ค่ะ
บางครั้งชีวิตมันไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ แต่ต้องการเพียงแค่การขยับตัวทีละนิด เหมือนคุณกำลังนั่งอยู่ในห้องมืดที่เงียบสงัด ถ้าคุณลุกขึ้น เดินไปเปิดม่านนิดเดียว แสงเล็กๆ ที่ลอดเข้ามา มันอาจยังไม่ทำให้ห้องสว่างแบบเต็มที่ แต่มันทำให้คุณมองเห็นทางเดินมากขึ้น เห็นว่าที่พื้นไม่มีสิ่งกีดขวาง อยู่ๆ ความกลัวในใจคุณก็ลดลง ความรู้สึกว่าชีวิตมันหมุนวนอยู่ที่เดิม ก็ค่อยๆ หายไปทีละนิด ทั้งหมดนี้เกิดจากการขยับเล็กๆ เพียงครั้งเดียว นิสัยเล็กๆ ก็เป็นแบบนั้นค่ะ คุณอาจเริ่มจากอะไรที่เรียบง่ายที่สุด เช่น นั่งหลังตรงขณะฟังพอดแคสต์ตอนนี้ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หนึ่งครั้ง ฟังดูเป็นเรื่องเล็กมาก แต่การหายใจลึกๆทำให้สมองคุณกลับมาเชื่อมต่อกับปัจจุบัน และทำให้หัวใจคุณรู้สึกมีพื้นที่มากขึ้นนิดหน่อย การเริ่มต้นชีวิตที่ดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลกค่ะ แต่เริ่มจากการเปลี่ยนจังหวะเล็กๆ ของชีวิตตัวเองก่อนเสมอ ตลอดหลายปีที่ฉันได้ฟังเรื่องราวของผู้คนมากมาย ทั้งคนที่กำลังเริ่มใหม่ คนที่ล้มลงแล้วลุกขึ้นอีกครั้ง คนที่โดนความคิดลบกัดกินหัวใจจนแทบไม่มีแรงจะก้าวต่อ สิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นร่วมกันคือ คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่คนที่พยายามยิ่งใหญ่ที่สุด แต่คือคนที่ซื่อสัตย์กับความเล็กของตัวเองมากที่สุด คือคนที่ไม่กดดันให้ตัวเองต้องสมบูรณ์แบบในวันเดียว แต่ให้โอกาสตัวเองทำอะไรเล็กๆ แล้วซ้ำมันทุกวัน คุณรู้ไหมคะ ความรู้สึกผิดที่คุณเคยมีในอดีต มันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับคุณค่ะ มันไม่ได้บอกว่าคุณล้มเหลว แต่มันกำลังบอกว่าคุณรู้แล้วว่าคุณอยากเปลี่ยนอะไร ถ้าคุณรู้สึกผิดที่ไม่ดูแลตัวเอง นั่นแปลว่าคุณอยากเริ่มดูแล ถ้าคุณรู้สึกผิดที่ผลัดวันประกันพรุ่ง นั่นแปลว่าคุณอยากทำอะไรบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกผิดที่ชีวิตยังไม่ไปไหน แปลว่าหัวใจคุณกำลังเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มจากนิสัยเล็กๆ วันนี้ได้เลย
ไม่จำเป็นต้องตื่นตี 5ไม่จำเป็นต้องวิ่ง 10 กิโล ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเดือนละ 10 เล่ม ไม่จำเป็นต้องแปลงโฉมชีวิตทันที แต่จำเป็นต้องจริงใจกับตัวเองในนิสัยหนึ่งนิสัยที่คุณเลือก คนจำนวนมากไม่เริ่มเพราะรู้สึกว่าเล็กเกินไป เล็กจนไม่เห็นผล เล็กจนไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนอะไรได้ แต่ความลับคือ นิสัยเล็กๆ เหล่านี้คือรากฐานของชีวิตใหม่ค่ะ ลองนึกภาพต้นไม้สักต้นนะคะ ตอนที่มันเป็นเมล็ดเล็กๆ ไม่มีใครคิดว่ามันจะเติบโต แต่รากที่ซ่อนอยู่ใต้ดินต่างหากที่ค่อยๆ ผลักมันขึ้นสู่ผิวดิน นิสัยเล็กๆ ก็เป็นรากของคุณ คุณอาจไม่เห็นมันทำงาน แต่พอวันหนึ่งคุณเติบโตพ้นจากพื้นเก่าๆ ของชีวิต คุณจะรู้เลยว่า ทั้งหมดมันเริ่มจากวันธรรมดาวันหนึ่งแบบวันนี้นี่แหละ หลายคนติดอยู่ตรงนี้ค่ะ ติดอยู่กับความคิดว่า เดี๋ยวค่อยเริ่ม ติดอยู่กับความรู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยเกินไป ติดกับคำว่าค่อยทำพรุ่งนี้ แล้ววันพรุ่งนี้ก็กลายเป็นพรุ่งนี้อีกวัน พอเวลาผ่านไป คุณเริ่มตีความว่าตัวเองเป็นคนไม่มีวินัย ทั้งที่ความจริงแล้ว คุณแค่ยังไม่เจอนิสัยเล็กๆ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าทำได้ง่ายพอที่จะเริ่ม ชีวิตไม่ต้องการให้คุณเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่โตค่ะ ชีวิตต้องการให้คุณเริ่มจากอะไรก็ได้ ที่มันง่ายพอที่จะไม่ปฏิเสธ แค่นั้นก็พอ เพราะเมื่อคุณเริ่มทำสิ่งเล็กๆ ได้สำเร็จ ความมั่นใจจะค่อยๆ เพิ่มขึ้น ความรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้ จะค่อยๆ เบาลง และความคิดที่เคยดึงคุณไว้ก็จะเริ่มคลายออก เหมือนปมที่เราค่อยๆ คลายเชือก ไม่ใช่ดึงแรงๆ จนมันแน่นกว่าเดิม คุณอาจคิดว่าแค่นั่งจดบันทึก2-3บรรทัดในตอนเช้า จะเปลี่ยนชีวิตอะไรได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ เพราะการจดบันทึกไม่ใช่การเขียนความคิด แต่มันคือการเลือกความคิดที่จะอยู่ในหัวของคุณตลอดทั้งวัน มันคือการกำหนดทิศทางให้ตัวเองแบบนุ่มนวลแต่มั่นคง คุณอาจคิดว่าแค่เก็บเตียงตอนตื่นเป็นเรื่องไร้สาระ แต่คนที่เริ่มต้นวันด้วยเตียงที่เรียบร้อย คือคนที่เริ่มต้นวันด้วยความสำเร็จหนึ่งอย่าง และความสำเร็จเล็กๆ นี้จะส่งผลไปทั้งวัน มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตมากขึ้น และความมั่นคงในใจเริ่มขึ้นจากตรงนั้น บางทีสิ่งที่คุณกำลังมองหาอาจไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่เป็นความสม่ำเสมอแบบง่ายๆ ที่พาไปไกลกว่าความฮึกเหิมชั่วคราว เพราะความฮึกเหิมอาจอยู่กับคุณแค่2วัน แต่ความสม่ำเสมอเล็กๆ อยู่กับคุณไปทั้งชีวิต อยากให้คุณมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่คุณเคยตั้งใจเริ่มต้นอะไรสักอย่าง ตอนที่คุณบอกตัวเองว่าจะเปลี่ยนแปลง และคุณเชื่อจริงๆ ว่าคุณทำได้ ลองนึกถึงตัวเองในตอนนั้น คุณยังอยู่ที่นี่ คุณยังเป็นคนเดิมคนนั้น คุณยังมีความตั้งใจเดิม เพียงแต่มันถูกฝุ่นของความเหนื่อยทับถมเอาไว้เฉยๆ ไม่ใช่สูญหายไปไหน และนิสัยเล็กๆ นี่แหละ คือผ้าที่คุณจะใช้ค่อยๆ ปัดฝุ่นความตั้งใจของตัวเองให้กลับมาชัดอีกครั้ง บางคนอาจบอกว่า แต่ฉันหมดแรงไปแล้ว ฉันไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ฉันรู้สึกไม่ไหวจริงๆ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ ฉันอยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งค่ะ การหมดแรงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือสัญญาณว่าคุณต้องเริ่มจากสิ่งที่เล็กลงกว่าเดิม เล็กจนคุณสามารถเริ่มได้แม้ในวันที่คุณไม่มีแรงที่สุด นิสัยเล็กๆหนึ่งอย่างที่ทำในวันที่คุณไม่มีพลัง มีค่ามากกว่านิสัย10อย่างที่คุณทำในวันที่คุณพร้อมเต็มที่ เพราะมันบอกกับตัวเองว่า ต่อให้วันแย่ ฉันก็ไม่ทิ้งตัวเองนะ ความเชื่อใจในตนเองไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่ชีวิตดี แต่มันเกิดขึ้นตอนที่คุณยังยอมทำแม้ชีวิตจะไม่ดี เกิดขึ้นตอนที่คุณยังให้โอกาสตัวเองแม้จะล้มมาแล้วเป็น10ครั้ง และวันนี้อยากให้คุณให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่แบบยิ่งใหญ่ แต่แบบเล็กๆ อ่อนโยน และตรงไปตรงมาที่สุด ชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องเร่งรีบค่ะ แต่เป็นเรื่องของการเดินไปทีละก้าว ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คุณไม่จำเป็นต้องเร็วกว่าคนอื่น คุณแค่ต้องชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร และชัดเจนว่าคุณจะเริ่มจากนิสัยเล็กๆ แบบไหนในวันนี้ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เดิน ไม่ต้องรีบ คุณไม่ได้แข่งกับใคร คุณกำลังสร้างเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง และมันต้องใช้เวลา แต่ทุกนาทีที่คุณให้กับตัวเอง คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเสมอ และจำไว้นะคะ ว่าไม่ว่าใครจะมองไม่เห็นความพยายามของคุณ แต่คุณต้องเห็นมันเอง เพราะคนที่อยู่กับคุณตลอดชีวิต ไม่ใช่ใคร แต่คือตัวคุณเองในทุกๆวัน
เมื่อเราพูดถึงนิสัยเล็กๆ หลายคนมักเข้าใจว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาแบบชัดเจน เช่น ตื่นเช้า ออกกำลังกาย หรืออ่านหนังสือ แต่จริงๆ แล้ว นิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตที่สุด อาจเป็นสิ่งที่เรียบง่ายกว่าที่คุณคิด มันอาจเป็นนิสัยที่อยู่ลึกลงไปในใจมากกว่าอยู่ในกิจกรรมภายนอก เช่น นิสัยในการให้อภัยตัวเองเร็วขึ้น นิสัยในการหยุดโทษตัวเองเวลาเผลอผิดพลาด นิสัยในการไม่พูดคำร้ายๆกับตัวเองในวันที่ท้อแท้ และนิสัยในการมองเห็นสิ่งดีๆ เล็กๆ รอบตัว ก่อนมองหาสิ่งใหญ่ที่ยังไม่มี นิสัยแบบนี้ไม่มีใครบอกคุณให้ทำ ไม่มีใครมานั่งตรวจว่าคุณทำสำเร็จไหม ไม่มีใครยืนรอชื่นชมคุณเวลาเลือกใจดีกับตัวเอง แต่เชื่อไหมคะว่า มันคือคอของการเปลี่ยนชีวิตเลยจริงๆ คุณลองคิดดูนะ มนุษย์เราไม่ได้เหนื่อยเพราะทำงานหนักเท่านั้น แต่เพราะใจเราพูดกับตัวเองอย่างไรต่างหาก
ถ้าทั้งวันคุณได้ยินเสียงในหัวที่บอกว่า ฉันไม่พอ ฉันไม่เก่ง ฉันช้าเกินไป ฉันทำอะไรไม่ได้เลย คุณจะไม่มีแรงเดินหน้า ไม่ว่าจะเริ่มจากอะไรเล็กแค่ไหนก็ตาม เพราะใจของคุณกำลังดึงคุณกลับไปที่เดิมตลอดเวลา แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มสร้างนิสัยเล็กๆ ในการพูดกับตัวเองดีขึ้น เช่น วันนี้ฉันทำได้แค่หนึ่งอย่าง แต่ฉันภูมิใจนะ ฉันอาจจะยังไม่ถึงเป้าหมาย แต่ฉันกำลังก้าวเข้าใกล้มันขึ้นอีกนิด ฉันผิดพลาดได้ แต่ฉันจะไม่หยุดเดินต่อ ฉันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันกำลังเติบโต เสียงเล็กๆ แบบนี้ มันทรงพลังมากกว่าที่คุณคิด แทบทุกความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เกิดจากความคิดที่คุณเลือกเชื่อ และนิสัยที่เริ่มจากคำพูดกับตัวเองนี่แหละ จะค่อยๆ พาคุณก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้นแบบไม่ต้องฝืน อย่าลืมนะคะว่า นิสัยเล็กๆ จะไม่เปลี่ยนชีวิตคุณในวันเดียว แต่จะเปลี่ยนคุณในแบบที่ลึกกว่า เปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนสายตาที่มองโลก และเมื่อสิ่งที่อยู่ข้างในเปลี่ยน สิ่งที่อยู่ข้างนอก มันจะเปลี่ยนตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้ฉันอยากชวนคุณลองถามตัวเองคำหนึ่ง ว่าถ้าพรุ่งนี้ฉันตื่นมาแล้วอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแม้เพียง 1% ฉันจะเลือกทำอะไรเล็กๆ บ้าง ไม่ต้องคิดยาว ไม่ต้องคิดเยอะ เลือกแค่หนึ่งอย่าง และเลือกสิ่งที่คุณทำได้จริงในทุกวัน ต่อให้คุณจะเหนื่อย ขี้เกียจ เศร้า หรือท้อแท้แค่ไหน มันต้องเป็นสิ่งที่คุณยังพอเริ่มต้นได้เสมอ บางทีอาจเป็นการเก็บเตียง การดื่มน้ำหนึ่งแก้ว การเดิน2 นาที การล้างแก้วกาแฟ การทาครีมบำรุงตัวเอง การเขียนขอบคุณหนึ่งประโยค หรือการพูดบางคำกับตัวเองในกระจก อะไรก็ได้ที่มันเล็กพอที่ไม่ปฏิเสธ เพราะเมื่อคุณเริ่มได้หนึ่งอย่าง มันจะพาคุณไปสู่อีกอย่าง และเมื่อสองอย่างถูกทำซ้ำ มันจะกลายเป็นโมเมนตัมเล็กๆ ที่ค่อยๆ เคลื่อนคุณไปข้างหน้า อย่างที่คุณไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ คุณรู้ไหมคะว่า มนุษย์เรามักประเมินสิ่งเล็กๆ ต่ำไปเสมอ แต่กลับประเมินความสามารถของตัวเองต่ำเกินไปด้วยเช่นกัน เราเชื่อว่าสิ่งเล็กๆ ไม่มีความหมาย และเชื่อว่าเราทำอะไรไม่ได้มาก แต่พอคุณเริ่มลงมือจริง ๆ คุณจะพบว่าสิ่งเล็กๆ นี่แหละคือแสงแรกของความเปลี่ยนแปลง และคุณเองก็เก่งกว่าที่คุณเคยคิดเสมอ อยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ การเริ่มจากศูนย์ไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่เริ่มเลยต่างหากที่ทำให้เรายืนอยู่ที่จุดเดิม วันนี้ถ้าชีวิตคุณดูยุ่งเหยิง หัวใจดูหนัก ความคิดเต็มไปด้วยเสียงรบกวน อยากให้คุณลองปล่อยทุกอย่างลงก่อน หยุดความคาดหวังใหญ่ๆ ทั้งหมด แล้วมองหานิสัยเล็กๆ หนึ่งอย่างที่คุณเริ่มได้ทันที ไม่ต้องรอ ไม่ต้องขออนุญาตจากใคร ไม่ต้องรอให้พร้อม คุณพร้อมแล้ว เพราะคุณฟังมาถึงตรงนี้ เพราะคุณยังอยากเปลี่ยนตัวเอง เพราะหัวใจคุณยังเชื่อว่าคุณคู่ควรกับชีวิตที่ดีขึ้น และนั่นคือสัญญาณที่ชัดที่สุดแล้ว ว่าคุณเริ่มต้นได้เลย จำไว้นะคะ หากวันหนึ่งคุณรู้สึกท้อ รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันเคลื่อนช้าเหลือเกิน รู้สึกว่าฉันก็พยายามแล้ว แต่ยังไม่เห็นผลอะไรเลย ให้คุณย้อนกลับมามองนิสัยเล็กๆ เหล่านี้อีกครั้ง อย่าดูถูกสิ่งเล็กๆ เพราะสิ่งเล็กๆ จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ใหญ่ขึ้นเสมอ และที่สำคัญที่สุด หากคุณยังไม่เห็นผล นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่ง แต่มันหมายถึงว่าคุณกำลังสร้างราก และรากทุกเส้นกำลังทำงานอยู่ใต้ดิน โดยที่คุณอาจจะยังมองไม่เห็น แต่หัวใจคุณรู้สึกมันได้ คุณกำลังแข็งแรงขึ้นอยู่เงียบๆ คุณกำลังเติบโตขึ้นโดยไม่ต้องให้ใครรับรู้ และวันหนึ่งคุณจะผลิบานในแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าทำได้ ก่อนจะจบตอนนี้ ฉันอยากให้คุณหลับตาเบาๆ หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองในใจว่า ฉันกำลังเริ่มชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยนิสัยเล็กๆ วันนี้ เพียงเท่านี้คุณก็เดินทางออกจากตัวตนเก่าแล้วหนึ่งก้าว และก้าวนี้ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้เลย ขอบคุณค่ะที่ฟังจนจบ และหวังว่าตอนนี้จะเป็นอีกหนึ่งประกายเล็กๆ ที่ช่วยให้วันของคุณสว่างขึ้นอีกนิด ขอต้อนรับคุณเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ในทุกเช้า และอย่าลืมนะคะ เราจะเจอกันที่จุดไฟความคิดทุกวันเวลา 8 นาฬิกา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ วันนี้ขอให้คุณเริ่มต้นนิสัยเล็กๆ ที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆ